เอวาเปิดโฉมหน้าคุณปู่เจ้าสัวไทยนครพัฒนาผู้ก่อตั้งซาร่าทิฟฟี่แอนตาซิน เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของใครหลายคนทั่วประเทศไปเรียบร้อยแล้ว สำหรับสาวสวยออร่าน่ารักเอวา ปวรวรรณวีรภุชงค์หรือที่เราคุ้นหน้ากันอย่างดีในชื่อของเอวาหกฉากครับจาน และต้องบอกเลยว่าประวัติเอวาไม่ได้มีเพียงเท่านี้เพราะเจ้าตัวนั้นเป็นทายาทไทยนครพัฒนา บริษัทยาชื่อดังของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นซาร่า ทิฟฟี่ แอนตาซินที่ส่งออกขายในประเทศอาเซียนอีกด้วย อีกทั้งยังมีโรงแรมในเครืออยู่ 5 แห่งทั่วประเทศไทย ไม่เพียงเท่านั้นเพราะบ้านของเอวานั้นใหญ่โตอลังการสูง 13 ชั้นราคากว่า 1,000 ล้านบาท ล่าสุดทางด้านเอวาเผยโฉมหน้าคุณปู่ที่เป็นผู้ก่อตั้งยาซาร่าทิฟฟี่แอนตาซินให้ได้เห็น โดยเอวาได้โพสต์คลิปพร้อมเขียนข้อความเอาไว้ว่า คุณปู่เล่าให้ฟังว่าไปข้างนอกและมีคนรู้จักความสุขคือ คุณปู่บอกภูมิใจในตัวเอวาขออภัยเหนียงป๋าปู่ปอลอ คุณปู่อายุ 88 ปีค่ะ และคือผู้ก่อตั้งซาร่า ทิฟฟี่ แอนตาซินที่หลายคนรู้จักในวันนี้ อีกทั้งเอวาได้โพสต์แคปชั่นเอาไว้ด้วยว่าความภูมิใจของหลานคนหนึ่งเมื่อคุณปู่บอกภูมิใจในตัวเรา และสิ่งที่เราทำรักป๋าปู่ที่สุด